สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับคลื่นมุกดาหารนะครับปัจจุบันอยู่สมุทรปราการนะครับผมอาหารหนุ่งหนาและปาร์ตี้นะครับ วันนี้ก็ มาสั่งอาหารทานอาหารการกินหน้าโรงงานครับผม วันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับ แต่อาศัย อาหารร้านตามสั่งหน้าโรงงานนะครับผม ก็ตามมาดูนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผม อาหารตามสั่งมีวัตถุดิบเยอะนะครับผมหลากหลายแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ ก็วันนี้คลื่นมุกดาหารก็จะสั่ง ราดหน้านะครับผมเป็นราดหน้าวุ้นเส้นนะครับตามมาดูนะครับผม แม่ค้ากำลังผัดวุ้นเส้นอยู่นะครับ เป็นราดหน้าวุ้นเส้นรวมมิตรนะครับ ของคลื่นมุกดาหาร วันนี้นะครับผมอาหารการกินนะครับ ก็แม่ค้ากำลังเตรียมอยู่นะครับ ผัดวุ้นเส้นก่อนนะครับ จะมีสองกระทะนะครับ กระทะนี้สำหรับผัด อีกกระทะหนึ่งสำหรับปรุงนะครับผม ก็วันนี้ คลื่นมุกดาหารไม่ได้ปรุงเองนะครับ ผมอาศัยฝีมือแม่ค้านะครับ ผมที่ เชื่อถือในรสชาตินะครับปรุงอาหารการกินให้ขึ้นมุกดาหารทานวันนี้นะครับ ผม วันนี้เป็นวันทำงานนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะเตรียมวัตถุดิบในการปรุงอาหาร อาศัยฝากท้องกับร้านอาหารตามสั่งหน้าโรงงานนะครับ เป็นรวมมิตรวันนี้นะครับ ผม มีกุ้งมีไก่แล้วก็มีปลาหมึกนะครับ พูดเบาๆนะครับ ผมเดี๋ยวเจ้าของร้านจะรู้ ไอ้เจ้าของเขาบอกเอ๊ะทำไมไม่มีหมูโอเคครับผมร้านมุสลิมนะครับ
ขายเธอสี่นิด
เฮ็ดน้ำมือก็ได้เนาะ แม่ค้าไม่ขอออกสื่อนะครับ ผมก็จะถ่ายเฉพาะวิธีการทำอาหารนะครับ ผม ด้านหน้าครับด้านหน้า ใส่เครื่องปรุงลงไปครับผม ซีอิ๊วดำ มีน้ำซุปนะครับ อันอย่างนั้นไม่รบกวนแม่ค้าแล้วให้แม่ค้าปรุงนะครับผมเดี๋ยวคลิปอาหารจะไปนั่งรอนะครับ ช่วงนี้จะมาเตรียมนะครับผมเตรียมช้อนส้อมก่อนนะครับรอแม่ค้ามาเสิร์ฟด้านหน้าครับ เตรียมแล้วช้อนครับ
จะไปใส่พริกไทยพริกขึ้น
ลงไปเลย
พริกไทยไม่โรยเลย
แม่ค้ารู้เป็นพริกไทยแล้ว
เอาพริกไทยก่อน
เดี๋ยวผม ค้ามาเสิร์ฟแล้วครับ
จ้านี่จ้า
ราดหน้าผมครับ
จ้า
วุ้นเส้นราดหน้ารวมครับผมวันนี้นะครับเอามาทานด้วยกันนะครับผม วุ้นเส้นราดหน้ารวมนะครับ รูปร่างหน้าตาสีสันประมาณนี้ครับผมน่าอร่อยครับน่าอร่อย มานั่งทานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับผม มากินราดหน้าด้วยกันนะครับผมอาหารการกินช่วงกลางวันนะครับเพื่อนๆโรงงานทุกท่านครับผมต่างโรงงานนะครับผมมาทานราดหน้าครับ ราดหน้าของเรานะครับผม พริกป่นนะครับ ส้มครับ ซอสพริกด้วยนะครับ ชิมดูก่อนนะครับ โอ้ กำลังร้อนๆนะครับผม พันโฉเลย ราดหน้าต้องทานร้อนๆนะครับจะอร่อยนะครับ อาหารการกินวันนี้ครับผมเป็น วุ้นเส้นราดหน้านะครับ ของคลื่นมุกดาหารนะครับวันนี้ มันปฏิบัติงานนะครับอาหารกลางวันนะครับ ก็ อาศัยฝากท้องกับร้านแม่ค้าหน้าโรงงานครับผม ยังไม่ทันจะทานเลยร้อนแล้วครับ นี่ครับวุ้นเส้นผม อร่อยครับอร่อย เพราะว่า มาทานประจำนะครับแล้วก็ชอบเมนูนี้เป็นประจำที่ร้านเนี่ยผม เชื่อถือได้ในฝีมือของแม่ค้านะครับ ทานด้านหน้าครับ ต้องเป่าครับ <laughs> คนกำลังจะร้อน ช่วงอาหารกลางวันนะครับลูกค้าก็เริ่มจะเข้าร้านแล้วทยอยเข้าร้านมา แล้วก็จะขออนุญาตจะพูดเบาๆนะครับผม อายลูกค้าที่ร้านด้วยนะครับ กุ้งครับกุ้ง ฝากช่องนะครับผม คลื่นบุญอาหารเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับผมน้องใหม่ครับผม YouTube น้องใหม่ครับ ก็ กดไลค์ด้วยครับผมแชร์ให้ด้วยนะครับ ติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าครับผม วันนี้เป็นวันทำงานนะครับก็เลยไม่มี เวลาที่จะไปเดินซื้อวัตถุดิบมารังสรรค์เมนูให้เพื่อนๆได้ชมนะครับก็อาศัยตอนนี้ครับผม ด้านหน้าร้านแม่ค้าครับผม ให้ชมไปก่อนนะครับ สัญญาว่าจะมีคลิปอาหารเมนูต่างๆนำสู่ท่านผู้ชม นะครับผม ก็ต่อไปคงจะบ่อยขึ้นนะครับ แต่ช่วงนี้ยังช่วงที่ทำงานอยู่นะครับผมก็ไม่มีเวลานะครับผมเอาไว้ช่วงวันหยุดนะครับเดี๋ยวก็จะรังสรรค์เมนู มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม ขออภัยครับผม <laughs> เหงื่อจะหยดแล้ว ทานด้านหน้าด้วยกันนะครับ อาหารกลางวันครับผม ไม่ทราบเพื่อนต่างโรงงานมีอะไรมาทานบ้างเนาะวันนี้แต่เครื่องอาหารวันนี้เป็นด้านหน้านะครับผม ก็อาศัยอยู่ ร้านค้าร้านอาหารตามสั่งที่หน้าโรงงานนะครับ นี่คืออาหารการกินอย่างหนึ่งนะครับของมนุษย์เราของเราครับผมก็หลากหลายเมนูหลากหลาย ชนิด ที่เราจะเลือกสรรหามารับประทานนะครับในการดำรงชีพ ชีวิตของเราประจำวันนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับผมราดหน้าครับผมอาหารการกิน อย่างหนึ่งวันนี้นะครับ ครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ผมคลื่นมุกดาหารอาหารหนุ่มหลานปาร์ตี้ ทาง Facebook Fanpage นะครับผมแล้วก็ คลื่นมุกดาหารอาหารการกิน YouTube Channel ครับผมช่องน้องใหม่นะครับ ก็รบกวนเข้าไป กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมร้านหน้าที่เหลือ เดี๋ยวจะจัดการภายหลังครับผมกลัวคลิปจะยาวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ